ป้าหวานเจี๊ยบ ตกใจเจอน้องพายุล่าสุดผอมลงสเลนเดอร์มาก อยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอนกำลังโตสำหรับคู่แฝดฟันน้ำนมอย่างน้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกชายสุดที่รักของหม่ามี้ชมพู่อารยา และป่าปาน็อตวิศรุตซึ่งปัจจุบันเด็กๆก็เริ่มโตเข้าวัย4 ขวบแล้ว แต่ความน่ารักน่าเอ็นดูที่แฟนๆและคนรอบข้างส่งให้ จนตอนนี้ความฮอตของทั้งคู่ก็แซงหน้าหม่ามี้ไปแทบไม่เห็นฝุ่นแล้ว เวลามีคลิปภาพหรือโมเมนต์อะไร ก็ได้รับ feedback ดีๆตลอด อย่างล่าสุดป้าหวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวของหม่ามี้ชม ก็ได้มีโอกาสไปเจอหลานๆในรอบหลายสัปดาห์ งานนี้ทำเอาป้าหวานเจี๊ยบตกอกตกใจ พี่พายุผอมลง ตัวจริง slender มาก ยูบอกยูไม่กินเยอะเดี๋ยวมันอ้วน แหมยูครับ ตัวเท่านี้รู้จักอ้วนแล้วเหรอเนี่ย น่ารักสุดๆเลยจ้า